Bitcoin น่าลงทุนในระยะยาวหรือเปล่า วันนี้ผมมาสรุปให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมเมฆเมธพลนะครับ ล่าสุดเนี่ยผมได้ทำ research เบื้องต้นเกี่ยวกับ Bitcoin ผมเลยอยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ฟังกัน วิดีโอนี้แยกออกเป็น 4 ส่วนนะครับ 1 ก็คือคุณสมบัติและข้อดีของ Bitcoin 2 คือเทรนด์ของราคาในระยะ 1-2 ปีข้างหน้า 3 ก็คือปัญหาระยะยาว เทรนด์ระยะยาว โจทย์ที่ Bitcoin จะต้องแก้นะครับ และ 4 ก็คือความเสี่ยงอื่นๆ ถ้าคุณเลือกที่จะลงทุนใน Bitcoin ต้องบอกก่อนว่าผมเองเนี่ยก็มือใหม่มากๆนะครับ เพิ่ง research มาไม่นาน หากเพื่อนๆ คนไหนเป็น expert ในด้านนี้ หรือมีอะไรที่คิดว่าที่ผมบอกไปเนี่ยไม่น่าใช่ไม่ถูก บอกได้เลยในคอมเมนต์นะครับ ผมก็อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเหมือนกัน intro จบแล้ว มาเริ่มกันเลย Bitcoin ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปี 2009 ครับ เป้าหมายของมันคือการเป็นระบบการทำธุรกรรมแบบ peer to peer คือไม่ต้องมีคนกลางเช่นแบงก์หรือรัฐบาลเข้ามายืนยันการทำธุรกรรม ซึ่งคนกลางเหล่านี้เขาก็เคยพิสูจน์ให้เห็นหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วว่าเขามักจะเอาผลประโยชน์ของตัวเองมาก่อนผลประโยชน์ส่วนรวม แต่ระบบ Bitcoin เนี่ยจะใช้การเข้ารหัสหรือที่เรียกว่า cryptography และการบันทึกแบบ ledger ทำให้ทุกคนรู้ตรงกันว่าใครแลกเปลี่ยนกับใครเท่าไหร่บ้าง เพื่อเป็นการยืนยันในการทำธุรกรรมแทนครับ ถ้าหากคุณต้องการรู้วิธีการทำงานของ Bitcoin แบบละเอียดเนี่ยก็ดูในลิงก์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ แต่วิดีโอนี้จะไม่ได้ cover ตรงนั้น ด้วยระบบของมันเนี่ยทำให้ Bitcoin เนี่ยมีข้อดีอยู่ 3 เรื่องหลักๆครับ 1 ก็คือมันทำให้เราสามารถจ่ายคนอื่นๆในอินเทอร์เน็ตเนี่ยด้วยจำนวนเล็กๆ ได้อย่างเช่น 1 บาท 2 บาทนะครับทำให้มีการ transaction แบบเนี้ยเพิ่มขึ้นมา ซึ่งมันเหมาะกับอินเทอร์เน็ตมากนะครับ2เนี่ยมันทำให้คุณสามารถใช้จ่ายแบบติดตามไม่ได้นะครับ และเป็นอิสระจากรัฐบาล ถ้าคุณอยากจะส่งเงินข้ามประเทศจำนวนมาก หรือแม้กระทั่งซื้อของผิดกฎหมายเนี่ย Bitcoin นั้นทำให้คุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นครับ แต่ข้อ 3 แล้วเป็นข้อที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุด และมันใช้ได้กับคนจำนวนมากจริงๆเนี่ยก็คือมันเป็น store of value ที่ดี มันเป็นที่เก็บมูลค่าเสมือนทองนะครับจึงจนหลายๆคนเรียกว่า digital gold เลย ข้อดีของทองเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ก็คือมันป้องกันเงินเฟ้อได้ เพราะมันมีจำกัด มันมีจำนวนจำกัดบนโลกนะครับ และรัฐบาลเนี่ยก็ไม่สามารถพิมพ์ทองออกมาตามใจชอบเหมือนธนบัตรที่เขาพิมพ์ในประเทศของตัวเอง แต่ Bitcoin เนี่ยมันมีข้อดีเพิ่มขึ้นมาอีกหลายจุดเมื่อเทียบกับทองครับ คุณสมบัติของ Bitcoin เนี่ยผมขอสรุปจากทวีตของคุณ Naval Ravikant ซึ่งเป็นนักลงทุนที่โด่งดังในวงการ tech startup ใน Silicon Valley นะครับ แล้วก็เป็นคนที่สนับสนุน Bitcoin ด้วย เขาสรุปได้ว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ Digital and Programmable คืออยู่บนโลกดิจิตอลขนาดแท้ เหมาะกับโลกของอินเทอร์เน็ตจริงๆ Trustless and Verifiable คือคุณไม่ต้องพึ่งพาความเชื่อน่าเชื่อถือของคนกลางใดๆ มายืนยันการทำธุรกรรมนะครับ และคุณรู้จริงว่าคนที่กำลังจะจ่ายเงินคุณนั้นน่ะมีบิตคอยน์จริงๆ หรือไม่ Stateless and unseizable ก็คือ Bitcoin เนี่ยไม่ขึ้นกับรัฐบาลไหน ไม่มีรัฐบาลไหนมาควบคุมได้ และรัฐบาลไม่สามารถยึด Bitcoin ของคุณได้ อย่างน้อยก็แต่ในตอนนี้นะครับ ต่อมาก็คือมัน universal มันใช้ได้ทุกที่ครับ เป็นสากล ไม่ต้องตรวจว่าเหรียญของคุณทำมาจากทอง 99% หรือทอง 99.8%เป็นต้น divisible คือมันสามารถแบ่งออกเป็นหน่วยทศนิยมได้ไม่จำกัดเลย durable ไม่เสื่อมสภาพนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในดิจิตอลอยู่บนอินเทอร์เน็ต portable คือเคลื่อนย้ายได้ ไม่ต้องมีเซฟ ไม่ต้องห้อยคอเก็บไว้นะครับ และสุดท้าย not perfectly fungible yet ก็คือยังไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้อย่างราบรื่น เดี๋ยวตรงนี้เราจะ cover อีกทีหนึ่ง นอกจากนี้ที่ผมอยากเสริมเพิ่มเติมก็คือ ถึงแม้มูลค่าของมันจะเหวี่ยงในตอนนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยได้แสดงให้เห็นผ่านหลาย ๆ ปีมาแล้วว่า มันสามารถช่วยคุณลดความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนของคุณ เพราะว่าการ movement ของมันเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะสวนทางกับตลาดครับ และทั้งหมดเนี่ยคือเหตุผลที่ว่าทำไม Bitcoin ถึงมีมูลค่าในตัวมันเอง อย่างไรก็ตามสำหรับราคาของ Bitcoin ใน 1-2 ปีข้างหน้าเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคุณค่าของเหรียญพวกนี้เท่าไหร่เลย แต่มันเกี่ยวกับการเก็งกำไรมากกว่า อย่างแอนโทนี พอมเพลโนหนึ่งในนักลงทุนที่เชียร์ Bitcoin สุดๆเนี่ย ซึ่งเขามี Bitcoin กว่า 50% ของพอร์ตเขาเลยนะครับ เขาเชื่อว่าในระยะ 12-15 เดือนข้างหน้าเนี่ย Bitcoin จะราคาขึ้นอีกมาก เนื่องจากความต้องการหรือ demand สำหรับ Bitcoin เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ฝั่ง supply หรืออุปทานเนี่ยโตช้ากว่ามาก ถึงแม้ผมจะเรียกมันว่าการเก็งกำไร แต่ผมว่ามันก็ฟังดูมีเหตุผล ลองมาฟังคำอธิบายของเขาดูครับ ความต้องการของ Bitcoin ใน 1-2 ปีข้างหน้าเนี่ยมาจาก 3 สาเหตุหลักๆครับ 1 ก็คือภาพรวมเศรษฐกิจที่มีเงินล้นอยู่มากนะครับ การพิมพ์เงินอย่างต่อเนื่องเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยประกอบกับการที่เฟดเนี่ยบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะต่ำติดดินไปอีกสักพักเลยนะครับทำให้นักลงทุนต้องหาสินทรัพย์ซื้อ และ Bitcoin ก็เป็นหนึ่งในสินทรัพย์นั้น จะสังเกตได้ว่ากองทุนยักษ์ใหญ่หลายกอง เช่น Fidelity Investment และ Grayscale เริ่มเอา Bitcoin เข้ามาใส่พอร์ตของตัวเองประมาณ 1-2% ของพอร์ตนะครับเพื่อหาโอกาสการทำกำไรในจุดนี้ 2เนี่ยบริษัทใน Wall Street เนี่ยก็เริ่มเห็นโอกาสตรงจุดนี้เหมือนกัน แล้วก็เริ่มเอา Bitcoin เข้ามาใส่ในพอร์ตของตัวเอง อย่างล่าสุดก็มี Square นะครับที่เพิ่งประกาศว่าเขาจะซื้อ Bitcoin จำนวน 50 ล้านดอลลาร์ เก็บไว้เป็น 1% ของ asset ของบริษัทเขาเลย ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้ผมเอาไอเดียมาจากคุณนาวาลในพอดแคสต์ระหว่างเขากับทิมเฟริสนะครับเขาบอกว่าแรงส่งอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อคนสามารถซื้อขาย Bitcoin ได้สะดวกขึ้นแล้วเนี่ยคนจะนิยม Bitcoin เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ และตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังง่ายขึ้นมากจริงๆ เอาใกล้ตัวเลยอย่างในประเทศไทยเนี่ยก็มี Bitkub ให้คุณเปิดบัญชีซื้อ Bitcoin ได้ในเวลาเพียงแป๊บเดียวนะครับ และถ้าดูตัวเลข volume ในการซื้อขาย Bitcoin ทั้งโลกเนี่ยมันโตมาแบบ 215% ปีต่อปีเลย แปลว่าคนกำลังเข้ามาให้ความสนใจและซื้อขายมากขึ้น ยิ่งอินเทอร์เน็ตมีความแพร่หลายมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีคนเข้ามาซื้อ Bitcoin ได้ง่ายขึ้นเท่านั้น และเขายังเสริมอีกนะครับว่าเมื่อไรที่มีรัฐบาลไหนซื้อ Bitcoin เข้ามาเก็บไว้ใน balance sheet ของตัวเองเนี่ย แล้วประกาศให้โลกรู้เนี่ย เมื่อนั้นเนี่ย Bitcoin จะราคาเด้งไปอีกครับ และรัฐบาลนั้นน่ะก็จะกำไรจากราคานี้อย่างมากเลยทีเดียว ฝั่ง demand จบไปแล้วสำหรับฝั่ง supply เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยมันเขียนอยู่ในโค้ดในระบบอยู่แล้วว่าเงินของ Bitcoin ในระบบเนี่ยจะมีจำกัดนะครับ แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยจะปล่อยออกมาเท่าไหร่เท่าไหร่ และเมื่อเวลาผ่านไปจำนวนเหรียญที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะน้อยลงเรื่อยๆทีละครึ่งนะครับ จนตันอยู่ที่ 21 ล้านเหรียญ หากคุณสนใจเรื่อง supply ของ Bitcoin เนี่ย ลอง search Google เรื่อง Bitcoin halving ดูก็ได้ครับ เมื่อ demand มันเพิ่มมาขนาดนี้แต่ supply เพิ่มได้นิดเดียวเนี่ย ก็ตามหลักเศรษฐศาสตร์ก็ชัดเจนนะครับว่าราคามันจะวิ่งไปทางไหน โอเคผ่านมา 2 part แล้วเรื่องระยะสั้นจบไปแล้ว ทีนี้เราพูดถึงระยะยาวแบบ 10 ปีบ้างนะครับ ตรงเนี้ยมันน่าสนใจมากกว่าเดิมอีก เพราะว่ามันเกี่ยวกับ ideology เกี่ยวกับรัฐบาล เกี่ยวกับ freedom เกี่ยวกับอุดมการณ์นะครับ ก่อนอื่นถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็กดยกนิ้วให้วิดีโอผมด้วยนะครับ โอเคมาต่อกันเลยสำหรับฝ่ายที่สนับสนุน Bitcoin เนี่ยเขามองระยะยาวว่า Bitcoin เนี่ยจะสร้าง Network Effect มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีคนเข้ามาในระบบมากขึ้นนะครับ จนกลายเป็นระบบเป็นสกุลเงินที่ทุกคนบนโลกยอมรับ แล้วก็ใช้จ่ายเป็นสกุลเงินที่ไม่ขึ้นกับรัฐบาลไหนนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยยังต้องการ freedom ต้องการ freedom จากรัฐบาลตัวเอง และเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยราคา1 Bitcoin เนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 1 ล้านดอลลาร์เลยก็ว่าได้ ถ้าเรามามองฝั่งตัวเลขเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในตอนนี้ Market Cap ของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300 billion USD นะครับ แต่ถ้าคุณเทียบกับ Market Cap ของทอง ซึ่งอยู่ประมาณ 8 trillion เนี่ย แปลว่า Market Cap ของ Bitcoin ที่เขาบอกว่าเป็น Digital Gold เนี่ยยังเล็กกว่า Gold ธรรมดาอยู่ตั้ง 20 กว่าเท่านะครับ ทีนี้ถ้าคุณรวมตลาดเงินสดที่คนในประเทศเก็บออมไว้เผื่อประเทศตัวเองมีปัญหาทางการเงินด้วยเนี่ย ตรงเนี้ย ARK Invest บอกว่าต่อให้ตัดสกุลเงินหลักๆ แบบดอลลาร์ยูโรหยวนเยนออกไปนะครับ ก็ยังมีเงินสดมูลค่ากว่า 1 ล้านดอลลาร์ที่คนต้องเก็บออมไว้ และอีกอย่างที่เป็นไปได้ในระยะยาวเนี่ยก็คือ Bitcoin กลายเป็นเครื่องมือในการชำระเงินข้ามประเทศอย่างดีเลย เพราะว่ามันมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำมาก และไม่ถูกจำกัดจำนวนโดยรัฐบาล ซึ่งตรงนี้เขาคิดว่ามีมูลค่าให้ Bitcoin กว่าอีก 1.5 trillion ดอลลาร์เลย เยอะมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนจะเห็นด้วยกับมุมมองระยะยาวของ Bitcoin แบบนั้นนะครับหนึ่งเลยก็คือคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตนั่นเอง คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตบอกง่ายๆเลยว่า Bitcoin เนี่ยไม่มีมูลค่า เพราะมันไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับผู้ถือ ไม่เหมือนกับพันธบัตรไม่เหมือนกับพันธบัตรหรือหุ้นที่สร้างรายได้ให้คุณเรื่อยๆ แต่คำถามของผมก็คือ และทำไม สินทรัพย์อย่างทองยังมีมูลค่าอยู่ล่ะ แล้ว Bitcoin ที่เป็นทอง 2.0 เนี่ย มันก็ควรจะมีมูลค่าเหมือนกันไม่น้อยกว่าทองใช่ไหม เคสที่2เนี่ยคุณเดฟลีจาก YouTube Dave Lee on Investing ที่ผมติดตามอยู่เรื่อยเนี่ยเขามีมุมมองที่น่าสนใจมากเลยครับ และมุมมองนี้เนี่ยยังไม่มีผู้สนับสนุน Bitcoin คนไหนเลยนะครับที่ออกมาโต้แย้งได้อย่างชัดเจนในความคิดเห็นของผมนะเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะเติบโตไปเรื่อยๆ จนเริ่มคุกคามการดำรงอยู่ของรัฐบาลเลยแหละ อาจจะเป็นในอีก 10 ปีข้างหน้านะครับ เหตุผลก็เพราะว่ารัฐบาลซึ่งปกติอยู่เหนือทุกอย่างในประเทศเนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองคงอยู่ต่อไป และในการที่จะดำรงอยู่เนี่ยรัฐบาลจะต้องมีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะมาจากการเก็บภาษีหรือการพิมพ์เงินเพิ่ม ซึ่งก็เหมือนการเก็บภาษีทางอ้อม เพราะว่ามันเงินมันเฟ้อใช่ไหมครับ คุณสมบัติของเหรียญคริปโตที่ทำให้รัฐบาลติดตามการซื้อขายลำบาก และควบคุมปริมาณเงินไม่ได้เนี่ย จะมากีดขวางความสามารถในการทำรายได้ของรัฐบาลแบบโดยตรงเลย และเมื่อรัฐบาลรับรู้ตรงจุดนี้เนี่ยไม่มีเหตุผลไหนเลยที่รัฐบาลจะ ไม่เข้ามาแทรกแซงการซื้อขายคริปโตอย่าง Bitcoin อย่างแน่นอน เริ่มต้นอาจจะให้แสดงจำนวน Bitcoin ที่ถือผ่าน Exchange ต่างๆ แต่ถ้ายังเอาไม่อยู่ก็อาจจะแบน Bitcoin แบนการซื้อขายไปเลยก็ได้ คือถ้าคุณซื้อขายคุณก็ติดคุกเลยประมาณนั้น Bitcoin ก็จะเสียข้อดีทั้ง 3 อย่างคือการใช้จ่ายไม่ได้ ติดตามไม่ได้ และ Store of Value ไป จนกลายเป็นสินทรัพย์ที่คนหมู่มากเลิกสนใจ เหลือไว้แค่การใช้งานกับคนหมู่น้อยเท่านั้น ถ้าถามผมสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ยังค่อนข้างผสมผสมอยู่ครับ เราเห็นหลาย ๆ ประเทศอย่างประเทศจีนเนี่ยปิดกั้นการ mine เหรียญ Bitcoin เป็นต้นนะครับ แต่ช่วงหลัง ๆ เนี่ยก็เริ่มอลุ่มอล่วยมากขึ้น ตรงนี้ยังไม่แน่ไม่นอนจริง ๆ อย่างไรก็ตามคุณพร้อมฝ่ายสนับสนุน Bitcoin เนี่ยเขาก็บอกว่า ไม่มีรัฐบาลไหนอยากจะมาปิดกั้น Bitcoin หรอก เพราะว่าถ้าเขาปิดกั้น Bitcoin ในประเทศเขาเมื่อไหร่เนี่ย คนจะทำให้ประเทศของเขาเนี่ยเสียความสามารถในการแข่งขันไปเลย เพราะว่าประเทศอื่นพัฒนาในด้านนี้ แต่ประเทศตัวเองปิดไว้นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ buy เท่าไหร่ อย่างเช่นเมืองจีนเนี่ย ตอนที่เขาแบน Facebook แบน YouTube ก็ไม่ได้มีคนย้ายออกจากประเทศไปเยอะ แล้วก็ไม่ได้มีคนสนใจมาใช้ขนาดนั้น ไม่ว่าสถานการณ์จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ทั้งสองคนเขาคิดว่าเรากำลังเห็นศึกครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างคริปโตกับรัฐบาลต่างๆ บนโลกนี้เลย น่าสนใจมากเลยครับ ในวิดีโอเนี่ยคุณเดฟเขามีอีกหนึ่ง point ด้วยครับ ที่เขาคิดว่าเป็นความเสี่ยงของ Bitcoin ก็คือการที่มีเหรียญที่ดีกว่ามาแทนที่ Bitcoin ในปัจจุบันเนี่ย Bitcoin เนี่ยทำการธุรกรรมได้ค่อนข้างช้านะครับเมื่อเทียบกับเหรียญอื่น อย่างไรก็ตามมี Bitcoin Killer ออกมาตั้งหลายเหรียญแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครมา แย่งตำแหน่งที่ 1 ของ Bitcoin ได้เลยนะครับ ไม่ใกล้เคียงซะด้วยซ้ำ แต่อย่างไรก็ตามอาจจะมีเหรียญของรัฐบาลที่รัฐบาล approve หรืออะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมาในอนาคตจนทำให้คนหันหลังให้ Bitcoin ก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนตัวเลยเนี่ยผมกลัวเคสที่ 2 ที่สุดที่รัฐบาลเข้ามาค่อยๆ ปิด Bitcoin ทิ้งนะครับ ผมว่าถ้าผมเริ่มเห็น Bitcoin ถูกแบบระงับโดยแต่ละที่มากขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยอันนั้นเป็นสัญญาณที่ไม่ดีมากๆเลยครับ ความเสี่ยงที่ผมว่ามันจริงจังเนี่ยโอเคผมอธิบายไปแล้ว แต่ยังมีความเสี่ยงอื่นๆ เล็กน้อยที่มีอาจจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าศูนย์ที่จะเกิดขึ้นนะครับที่คุณต้องระวังถ้าคุณจะลงทุนใน Bitcoin มีอะไรบ้างเอาแบบเร็วๆ หนึ่งก็คือความเสี่ยงที่ผู้ถือ Bitcoin เจ้าใหญ่ๆเนี่ยขาย Bitcoin ออกมาจากระบบนะครับทำลายความน่าเชื่อถือแล้วก็dump ราคาออกมาอย่างมากทำให้เกิดแบบ chain reaction แล้วคนขายกันแบบ panic เลย 2 ก็คือ Bitcoin ถูกแฮ็กโดย quantum computer ในอีก 10 ปีข้างหน้าที่แรงกว่ามาก ทั้งเนี้ย expert ตรงนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่ามันจะทำได้จริงๆหรือเปล่า 3 ก็คือเมื่อคุณซื้อ Bitcoin กับแพลตฟอร์มเนี่ยแล้วฝาก Bitcoin ไว้ที่แพลตฟอร์มต่างๆ ก็มีโอกาสที่แพลตฟอร์มนั้นเนี่ยจะโดนแฮ็กได้นะครับ ไม่ได้แฮ็กที่ตัว Bitcoin โดยตรง แต่ตัวที่คนเก็บเหรียญให้คุณอ่ะ และถ้าคุณเลือกที่จะไม่ฝากเหรียญไว้กับ Exchange แต่เลือกที่จะเก็บ Bitcoin ไว้ใน Ledger ของตัวเองก็คือเหมือนเป็น USB เนี่ย คุณก็มีความเสี่ยงอยู่ดีที่จะทำมันหาย และลืมรหัสในการเอา Bitcoin นั้นนะคืนกลับมานะครับ นอกจากนี้หวังว่าจะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าวันใดที่อินเทอร์เน็ตล่มสลายขึ้นมานะครับ Bitcoin ก็จะไม่มีมูลค่าเหมือนกัน สิ่งที่จะมีมูลค่าก็คือแท่งทองที่คุณเก็บไว้กับตัวนั่นเอง สุดท้ายเนี่ยผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยความคิดเห็นของผมแล้วกันนะครับสำหรับราคาเนี่ยผมบอกจริงๆว่าผมไม่รู้เลยมันจะไปทางไหนนะครับ Bitcoin เพิ่งมีมาประมาณ 10 กว่าปีเองนะครับ ราคานี้เหมาะสมหรือเปล่าไม่รู้จริงๆนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันยังมีโอกาสที่ขึ้นไปมากกว่าที่มันจะลงมาเหลือศูนย์ผมว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะช่วยรักษาความเสี่ยงให้พอร์ตคุณได้ระดับหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าคุณเก็บทุกอย่างไว้เป็นเงินบาทหมดเนี่ยผมว่า Bitcoin ก็เป็นอีก asset หนึ่งที่น่าสนใจที่เก็บไว้นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นประเทศที่ stable ขนาดนั้นเมื่อเทียบกับประเทศใหญ่ๆเขาเนาะการที่มี Bitcoin เนี่ยมันก็ช่วยกระจายความเสี่ยงต่อเงินบาทของคุณด้วยนะครับแต่เวลาลงทุนเนี่ยผมแนะนำให้ลงทุนในส่วนที่คุณคิดว่าจะเสียได้จะเหลือศูนย์ทิ้งไปได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสจริงๆ อย่าให้การลงทุนใน Bitcoin เนี่ยมาทำลายคุณภาพชีวิตของคุณ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกอย่างเกี่ยวกับ Bitcoin มันเกิดขึ้นเร็วมากๆเลย ในอีก 1 ปีเนี่ยความคิดเห็นของผมอาจจะเปลี่ยนไปจากตอนนี้โดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามกันไปด้วยติดตามข่าวกันบ้าง ถ้าคุณยังมี Bitcoin อยู่เนาะสำหรับวันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งวิดีโอแล้วนะครับ หวังว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยจะได้มุมมองเกี่ยวกับ Bitcoin มากขึ้น ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป้าหมายของ channel ผมเนี่ยคือการทำให้คนไทยมีโอกาสในการลงทุนระยะยาวมากขึ้นนะครับ ไม่ได้อยู่แค่ในประเทศอย่างเดียว แล้วก็เงินที่ลงทุนเนี่ยไปอยู่ในบริษัทดีๆ ที่ช่วยทำให้โลกเราดีขึ้น เราจะศึกษาลงรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทุนในธุรกิจ ไม่ใช่แค่ซื้อหุ้นเพราะว่าเพื่อนบอกว่ามันกำลังมาแรงเป็นต้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ และเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ